ครั้งนี้ผมก็ไปซื้ออะไรจากศูนย์เลยชุดยางกันฝุ่น ชุดลูกยางลูกสูบเบรก1220แพงเหมือนกันนะชุดนี้ อันนี้จระบีที่ศูนย์ให้มานะครับ มันเป็นจระบีพิเศษสำหรับใช้ในงานประกอบ ลูกสูบเบรก ลูกยางก็ฝั่งละ4ลูก บนล่างเท่ากัน อันนี้ยางกันฝุ่น ยางกันฝุ่น ตัวหนึ่งแล้วก็ยางอันนี้ลูกยางลูกสูบเบรก ส่วนนี้เป็น แหวนล็อก กรอบตัวนี้ก่อน ใช้ของเขาเลยสองฝั่ง เขาให้มาไม่เยอะนะ ชโลมที่ลูกยางเบรก ชโลมให้ทั่วเลยครับ ยิ่งด้านนี้สำคัญเลยด้านบริเวณนี้ เพราะว่ามันจะต้องเฟือกับลูกสูบเบรก ถามว่าลูกอะไรเนี่ยถามว่าลูกยางเบรกเนี่ยมีบน มีคว่ำมีงี้ไหม ไม่ต้องนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยขนาดเท่ากันหมดไม่มีตัวอักษรหรือว่าลูกศรจะบ่งบอกเลยว่าอันไหนอัพอันไหนด้านขึ้นอันไหนด้านลง เราก็ใส่เข้าไปในร่องนี่เลย ใส่ไม่ยากครับใส่เข้าไปโอ้โหง่ายมาก คือปอกกล้วยเข้าปากอะตรงนี้ เดี๋ยวก่อนคือเวลาใส่เข้าไปเนี่ยเราดูตัวนี้ก่อนเนาะ นี่เห็นไหมครับคือมันจะหลวม เอ๊ะมันหลวมเนี่ยมันไม่น่าจะอยู่ได้เนาะ มันไม่น่าลูกยางไอ้น้ำมันเบรกน่าจะซึมออกมาได้เนาะแต่จริงๆนะพอเราใส่เข้าไปในร่องเนี่ย ร่องมันจะบีบลูกยางให้แคบลงให้มาบีบตัวนี้อีกทีหนึ่ง มันอยากจะเข้าใจจะขาดอยู่แล้วครับ เนี่ยพอเราเนี่ยเห็นไหมลูกยางจะนูนขึ้นมามันจะถูกบีบเข้ามาให้เล็กลง เราก็ ทาจระบีหนาๆ ทาบริเวณ ลูกยางนี่ครับสำคัญเลย ทาแล้วก็กดให้เข้าไปอยู่ในร่องด้วยออกแรงกดด้วย วิธีการกดเนาะคือ เรากดด้านบนนะเวลากดเราอย่าไปกดให้อย่างนี้เรากดเฉพาะด้านบน กดแล้วก็ไถขึ้นไป กดให้แน่นตรงนี้สำคัญกดให้แน่น กดแบบนี้ ถ้าปกติโดยทั่วไปก็จะใช้มือกดให้มันขนานไปเลยใช่ไหมทีนี้เรากดเฉพาะด้านบน ให้มันเหมือนกับว่าด้านบนน่ะปิ้นออกมาอย่างเงี้ย เพื่อจะรอรับลูกสูบเบรก กดเข้าไปแรงๆ ส่วนตัวนี้ ดูก่อนนะ เนี่ยเราเลือกมาแล้วเราไม่รู้แล้วว่าใส่เข้าไปยังไง ยังไงจะล็อกยังไงคือหลักการเขา คือเขาจะต้องอยู่อย่างนี้นี่แหวนนะเขาจะต้องเข้าไปอยู่ในร่อง แหวนตัวนี้เราหาร่องให้เจอ หลักการเขาต้องหาแว่นร่องตรงนี้ให้เจอเห็นไหม นี่ครับ แขวนเขาอยู่ในร่องลูกยางตรงนี้ ถ้าเราพลิกอย่างนี้ล่ะ มันก็ไม่อยู่ร่องนี้ไงครับนะทีนี้ว่ามันก็จะหลุดเพราะว่ามันไม่ได้ล็อกไม่ได้สำหรับล็อกยาง จะมีแค่หนึ่งร่องสองร่องเอง จริงๆแล้วคือต้องหนึ่ง สองสามลูกยางอยู่ตรงนี้ พอลูกยางอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ลูกสูบเบรกยัดเข้าไปอย่างนี้เนาะ เราก็ต้องใส่อย่างนี้ มันไม่ได้ แข็งอะไรมากมายไม่ต้องไปใช้สกูไลเลยครับตรงนี้ใช้เล็บแล้วนี่เนี่ยนิ่ม นะก็จะเข้าล็อกมาแล้ว พอเข้าล็อกปุ๊บแล้วก็รูดให้สุดเลย รูดให้เป็นลักษณะแบบนี้มันจะบานอย่างนี้ครับ รูดให้โผล่ขึ้นมาประมาณนี้เลยนี่ พอโผล่ประมาณนี้ปุ๊บ ตรงเนี้ยมันจะไม่ติดลูกสูบเบรกแล้วเห็นไหมเพื่อน มันจะไม่ติดลูกสูบเบรกแล้วมันสามารถแคบมาได้ ก็คือ พอมันแคบมาได้เงี้ยปุ๊บ เราก็ เอาตัวเนี้ย ยัดใส่เข้าไปข้างใน ยัดให้อยู่ในร่องลูกยางนะครับ ไม่ต้องไปทาจระบีเนาะผมไม่ทาครั้งแรกผมทาเยอะเลยละเยิ้มอ่ะเรียกว่าเยิ้มอ่ะ เน้นทาตรงนี้มากกว่า พอกดครั้งแรกอย่างที่ผมบอกเนาะแล้วก็เอาจาระบีมาชโลม ลงลูกยาง เดี๋ยวมาใช้ฝั่งโน้น ก็ทาบางๆครับ ให้ลูกยางมันลื่นกลับมาได้คล่องๆตัว ไม่ต้องเอาไปยัดในร่องหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นเหนียวอีกอย่างที่ผมบอกตอนแรกอ่ะ เขาให้มาใช้พอดีไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยอย่างขนาดนั้น อันนี้แล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยใส่ด้านในก่อน จะจับอย่างนี้ครับใส่เข้าไปด้านใน พอข้างในปุ๊บขยับไปเข้าไป กดหน่อยกดด้านในก่อนกดลงไปอย่างนี้ แล้วเราก็ค่อยมา ดูข้างด้านนอกเข้าไป อันนี้เห็นไหมมันก็จะเข้าง่าย ขยับ พอลูกยางมันเข้าล็อกปุ๊บไม่มีจระบีเป็นเหนียวนะ มันก็จะให้ตัวของมันเอง พอถึงตรงนี้เนี่ย เราเริ่มดันลูกสูบเข้าไปแล้ว ตอนนี้ลูกสูบมันติด ลูกยาง เบรกเราก็มีวิธีหลายวิธีบางคนก็จะใช้แบบนี้งัดลงไป ใช้ประแจกดลงไป หรือไม่ก็ใช้ C clamp เนาะ C clamp บีบเข้าไปอันนี้ผมจะใช้วิธีของผม เอาง่ายๆตามมา อันนี้ครับตัว C clamp จะใช้ C clamp บีบก็ได้แต่สำหรับคนที่ไม่มีเนาะแล้วก็ ใช้แบบนี้ครับ ให้อยู่ตรงกลางเลย แล้วเราก็ค่อยเคาะลงไปเคาะทีละนิดนะเบาที่สุดเบามือเพื่อนที่สุดอะเดี๋ยวมันจะไปทำให้ลูกยางหลุดออกจากร่อง กดด้วยแล้วก็เคาะด้วย นี่ก็เข้าแล้ว พอเข้าปุ๊บก็จะค่อยๆยางมันจะค่อยๆเลื่อนเข้ามาเอง พอเราหลุดพ้นมาแล้วนะเราใช้วิธีนี้ก็ได้ นี่ปุ๊บแหละมันเข้าง่ายเกินไป ของแท้เข้าง่ายเนาะ ผิดมือกับของเทียมเลยหรือว่ามันจังหวะของมันเอง ใช้ซีแคมบีบก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้กดอย่างนี้ก็ได้ แต่ที่ผมเลือก ใช้ลูกสูบใช้กระแทกแบบเนี้ย คือเรากด พูดนิดนึงคือเรากดลูกสูบเบรกเนี้ย กดให้ กดอยู่แล้วแล้วเราก็ค่อยๆกระเทาะกระเทาะเข้าไป มันเหมือนเราค่อยๆกระตุ้นกับไอ้ตะล่อมตะล่อมให้มันเข้าไปครับแต่ถ้าเรากดอย่างนี้เลย ด้วยแรงอ่ะบิดซ้ายบิดขวาพอลูกยางเบรกมันหลุดออกจากรูหลุดออกจากร่องปุ๊บ มันก็จะเป็นรอยแล้วมันก็จะทำให้น้ำมันเบรกรั่วได้ ก็ ตรงนี้ใช้วิจารณญาณของเพื่อนดูเนาะว่าจะใช้แบบไหน เอาไปใส่แหวน นี่เราก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อยเนาะอันนี้ก็มนๆเล็กๆเอาก็แย่เข้าไปร่อง ก็ลองรูดให้มันเรียบสนิทนะครับ เก็บงานตรงนี้ให้เรียบร้อย คือมองเข้าไปปุ๊บมันจะไม่เห็นยางโผล่เลยมันจะแนบสนิทในร่องอ่ะ จะเห็นมาแค่สองลูกเอง เป็นสองลูกหนึ่งลูกสองลูก อีลูกตัวไหนก็เข้าไปอยู่ในร่องหมดเลย ใส่แหวน ที่ใส่แหวนก็ใส่ด้านในก่อน ใส่ด้านใน ใส่แล้วก็บีบ บีบแล้วก็กดบีบเข้าไปกดแรงๆ บีบแล้วก็กดเข้าไปแรงๆกดเข้าร่องนะครับ กดด้วยเนาะกดแรงๆกดให้มัน แล้วเข้าไปปล่อยทีเดียว ดู เหมือนมันไม่แข็งมันกดง่าย แล้วเราก็ใช้สกูไล โอเค แหวนเกยกันเมื่อกี้เนาะ แหวนจะชนกันพอดีเลยเพื่อน ของแท้เขาจะชนกันเป๊ะเลยอ่ะ เข้าแล้ว ต่อไปเราก็เทสดู เทสว่าแหวนมันหลุดไหม ลูกยางมันหลุดออกมาไหมครับเนี่ย ก่อนจะใส่ เนี่ยเราก็จะไม่เห็นแหวนแล้ว เดี๋ยวหลุด แหวนเข้าร่อง เทสตะแรงหลุดออกมาแล้ว ขยับได้แล้วตอนนี้เข้าง่ายอ่ะของแท้รู้สึกว่าเข้าง่ายกว่าไอ้ของเทียมเนี่ย
ซ่อมไงนะ
ครับ
ซ่อมไงอ่ะ